แพนด้า สุนัขประจำสำนักงาน
ใครมาถึงก่อน ใครมาถึงก่อน ใครมาถึงก่อนกันเอ๊ะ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 ไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมาเอาไปละไปละเฮ้เฮ้อะไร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 จะไปไหนเอ๊ะพาไปเที่ยวเหรอ มานี่มานี่ ไปไหนอีกแล้ว เข้าป่าเหรอจิงโจ้กระโดดสิเห็นอะไรอีกแล้วฮะเจ้าแพนด้าเห็นอะไรอ่ะมันมีอะไรอยู่ในนี้จากหญ้าเขียวๆนะคะพอเข้าสู่หน้าแล้งก็เหี่ยวเปลี่ยนสีแล้วใบเปลี่ยนสีเสียงคนก็เปลี่ยนด้วย <laughs> ไม่สบายนะคะจากสีเขียวก็กลายเป็นสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะที่ทำงานของแม่แพทเองค่ะที่ทำงานที่มีสุนัขจรมาอยู่ด้วยแต่ละรอบก็ตัวสองตัวนะคะอยู่ด้วยกันก็ผูกพันกันดูแลกันไปค่ะก็จะพาไปทำหมันนะมีมูลนิธิ The Voice นะคะเสียงจากเราของคุณเก๋จะมารับทำหมันฟรีช่วงเดือนมกราคมนะคะตอนนี้ธันวาคมก็จะจองคิวแล้วก็จะพาแพนด้าไปทำหมันสงสารเขาตอนที่มีหมาตัวผู้นะคะมีสุนัขตัวผู้มารุมที่อยากจะผสมพันธุ์นะคะเขาน่าสงสารมากเลยมาตามแบบสิบตัวอย่างเงี้ยแล้วเป็นตัวเมียตัวเดียวตัวผู้เดินตามเป็นฝูงสงสารพอไม่ยอมก็กัดแพนด้าทำร้ายแพนด้านะคะปีนี้แหละแพนด้าต้องรอดเฮ้ยมาแอบทำอะไรเนี่ยโอ้ยเปื้อนหมดเลยเปื้อนหมดเลยนี่มันหน้าหนาวนะจ๊ะไม่ใช่หน้าร้อนไอ้คุณแพน ดำปี ไปแล้ว นอนสบายเลยนะ อากาศดี คุณหนูแพนแพน แพนด้าแพนด้า แพนด้าแพนด้า สติ๊กขัดฟันของเพชรดีกรี อันนี้สั่งไปให้แฮปปี้กับแบรี่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวจะลองเอาไปให้แพนด้าลองกินดู แพนด้า อ้าวทำไมพื้นเปียกก็กินล่ะไปก็นอนเหรอ อ่ะขนม กิน อย่าเอาไปฝังนะ ให้กินอยู่นี่ เคี้ยวเคี้ยว อย่าเอาไปฝัง เฮ้ เอาไปฝังอีกแล้ว กินนะ เดี๋ยวดัมมี่มาแย่งนะ เออ นอนเคี้ยวเลย ของโปรดพี่แฮปปี้เลยนะเนี่ย ฟันเธอยังขาวอยู่นะแพนด้า เคี้ยวได้ไหม <laughs> น่ารัก เงียบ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  เหมือนไม่ชอบเหรอ หรือว่าไม่เคยกิน ไม่เจอกันหลายวันนะแพนด้าน้อย ไปทำงานที่ต่างจังหวัดหลายวันนะคะ ไม่ได้เจอ เขาหลายวันเลย คิดถึง คิดถึง สั่งขนมมาพอดี มีโปรสิบสอง สิบสอง ก็เลยสั่งขนมมาไว้ให้เด็กๆสี่ขากินนะคะ วันนี้มานอนอยู่ใกล้ๆ ก็เลย จัดขนมให้หนึ่งชิ้น เงี้ยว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  ช่วงนี้ที่อุบลอากาศ ร้อนนะคะ ทั้งๆที่เป็นหน้าหนาว กลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกไม่กี่วันก็สิ้นปีแล้วก็จะปีใหม่แล้ว ลงทะเบียนทำหมันฟรีให้แพนด้าไม่ทันนะคะ เพราะไปต่างจังหวัด เดี๋ยวค่อยระดมทุน น้องๆที่ทำงานช่วยกันออกเงินทำหมันให้แพนด้าดีกว่า เนาะ เนาะแพนด้าเนาะ กินให้อร่อยนะ ไปวิ่งเปิดเลอะเทอะที่ไหนมาคะ ไปค่ะ อืออืออือ มีคนใจดีเอาอาหารมาให้ กินซะนะ กินซะนะเจ้าหนูตูดดำ <laughs> ว้าว ได้ข้าวผัด อุ้ยมีไข่ต้มด้วย กินกินกิน กลัวไม่กินไข่ ก็เลยเอาไข่มาแบ่งให้ เอากิน กินได้อยู่จ้า กินใหญ่เลยนะ ให้เรียกดัมมี่มาไหม ดัมมี่ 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 ดัมมี่มาช่วยแพนด้ากินหน่อยเร็ว กินช้าๆ เดี๋ยวติดคอ จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ไปไหน ไปกลับห้องเรา มานี่ มานี่แล้ว ไหนดัมมี่อยู่ไหนอะดัมมี่อยู่นี่ไง ดัมมี่ นะนะหยอกกันอีกแล้ว